สวัสดีครับเมื่อกี้ผมไปเล่นน้ำมาโคตรสนุกสนุกสนุกมากเดี๋ยวด้วยนะครับที่ผมเล่นไปนี่ จริงๆมันไม่ค่อยสนุกหรอกแต่ มันก็ดีนะเดี๋ยวผมจะไปกินข้าวเย็นแล้วก็ไปเล่นเกมเดี๋ยวมาชมกันนะครับ
ร้านอาหารก็ คนเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง
ตอนนี้ผมถึงร้านอาหารแบบอิตาลีแล้วเดี๋ยวเจอกันที่ในโต๊ะผม
ถือว่าเป็นช่วงแบบน่าเที่ยว
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ บายบายฝันดีครับทุกคน โอ้โอ้ตัวตัวโอ้โอ้ สวัสดีครับผมลืมถ่ายตอนผมออกเช็คเอาท์นะครับจะเจอของที่ระลึกนี่